ตอนนี้เที่ยงกับ35 นาทีนะครับ ได้เวลาที่วันนี้เรามีนัดกันนะครับ แล้วก็ phone-in กันกับศิลปินจากฝั่ง AF นั่นเองนะฮะ สวัสดีครับน้องเทมแล้วก็น้องถังเบียร์ครับ
สวัสดีครับ
ดีคร
สั
บ
โอ้โห
วัสดีครับชาวหาดใหญ่ สวัสดีครับดีเจออโต้ครับ
ครับนี่ใครเอ่ย ทักทายเมื่อกี้เนี่ยคือเสียงใครเอ่ยครับ
อ๋อ ถังเบียร์กับพี่เทมครับอันนี้ถังเบียร์ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมเทมครับผม
โอเคครับผมอ่ะสองคนนี้มาจากเวที
และนี่แฟนเทเชียซีซั่น10ครับผม
ครับผมนี่เสียงน่ารักน่ารักนี่คือเสียงของถังเบียร์ใช่ไหม อ่า
อะไรนะ
เข้มๆหน่อยจะเป็นเสียงของเทมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะวันนี้ยินดีต้อนรับทั้งสองคนเข้าสู่ Sunshine Radio ด้วยนะครับทักทายชาวหาดใหญ่อีกหนึ่งรอบละกันครับอ่ะ
สวัสดีครับพี่ๆชาวหาดใหญ่ครับถังเบียร์ครับผม
ครับ
สวัสดีครับทุกคนผมเทมครับผม
สั้นๆกระชับได้ใจความเลยนะฮะทั้งถังเบียร์แล้วก็ทั้งเทมด้วยนะครับได้ข่าวว่าทั้งคู่นี่เนี่ยมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดปล่อยออกมาใช่ไหมครับพร้อมๆกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยว
เพลง
ครับ
โลกมันกลมของถังเบียร์และ You Never Be Alone ของพี่เทมครับปล่อยออกมาเป็น2เพลงแรกครับผม
ครับผมแต่จริงๆแล้วอัลบั้มชุดนี้นี่คือมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยใช่ไหม
นะครับมีทั้ง12คนครับผมแต่ตอนนี้กำลังทยอยปล่อยออกมาครับ
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้กำลังโปรโมทเลยก็คือเทมกับถังเบียร์ใช่ไหมครับอย่างถังเบียร์นี่ล่าสุดมีเพลงอยู่ในชาร์ตของ Sunshine Radio ด้วยนะฮะ ติดชาร์ตแล้วเป็น New Entry เข้ามาใหม่เลยนะฮะยินดีด้วยสำหรับถังเบียร์นะฮะเดี๋ยวผมดูให้
ครับ
อันดับที่ 14 ประจำสัปดาห์นะฮะสำหรับถังเบียร์นะฮะเพลงโลกมันกลมใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคโอแฟนคลับนี่ส่งคะแนนเข้ามาเยอะมากๆเลยผ่านทาง SMS นะ โอเคครับผมวันนี้พูดถึง ถังเบียร์ก่อนดีกว่านะครับถังเบียร์ครับวันนี้มาพร้อมกับเพลงช้าๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมกับเพลงโลกมันกลม
อืม ครับผมโลกมันกลมเนี่ยมีที่มาที่ไปหรือว่าเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ของเพลงของมันคือเป็นคำสัญญากันระหว่างคนที่เป็นแฟนกันว่าเราเลิกกันแล้วเนี่ยเราก็ยังจะคงเป็นเพื่อนกันนะแต่ยังทักทายยังกินข้าวยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ว่าพอ
อ๋อ อืม
ในหลักความเป็นจริงอะครับมันทำอย่างนั้นมันค่อนข้างจะยากครับเพราะมันอึดอัดครับ
ครับ อืมก็เลยเป็นที่มาของเพลงเพลงนี้ครับใช้เวลาในการทำเพลงเพลงนี้นานไหมครับถังเบียร์ครับ
ตัวถังเบเองนะครับใช้เวลาอัดซิงเกิลนี้ก็ประมาณ1อาทิตย์ครับผมแต่อัดจริงๆคืออัดวันเดียวครับผมแต่ว่า
อืม
เวลาเรียบเรียงหรือว่า คุยกับทางพี่โปรดิวเซอร์ก็ใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ครับ
ครับผมก็ได้เป็นเพลงเพลงนี้มาตอนนี้มี MV แล้วหรือยังครับสำหรับเพลงโลกมันกลมครับ
นี่ MV โลกมันกลมปล่อยออกมาแล้วครับผม
อืมแล้วเป็นไงบ้างฮะผลการตอบรับของ MV เพลงนี้ฮะมีคนเข้าไปกดไลค์หรือว่าเข้าไปดูเยอะไหมฮะ
สำหรับ การตอบรับครับก็ค่อนข้างดีเลยครับผม
ครับผมพูดถึงการมีส่วนร่วมบ้างดีกว่าเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของถังเบียร์เลยใช่ไหมครับมีส่วนร่วมในการทำเพลงเพลงนี้ยังไงบ้างครับถังเบียร์
ก็ จริงๆตัวเพลงอะเป็นทางโปรดิวเซอร์ของทางสหภาพดนตรีครับจริงๆอัลบั้มเนี้ย
อืม อืม
นักล่าฝันทั้ง 12 คนเป็นการร่วมมือกันระหว่าง
ครับ
True Fantasia กับสหภาพดนตรีครับผม
อ๋อครับก็เลยแบบว่าได้ร่วมงานเกือบทั้งแบบว่าสองค่ายอย่างนี้เลยด้วยใช่ไหม
ครับผม
เออนะครับเป็นไงบ้างฮะร่วมงานกันกับพี่ๆสหภาพการดนตรีเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
สุดยอดมากๆครับผมก็
อืม ถือว่าเป็นค่ายที่ค่อนข้างจะแบบว่าฝีไม้ลายมือดีเลยทีเดียวเพราะว่าขนเอาโอ้โหนักแต่งเพลงที่คุณภาพทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะมาอยู่ค่ายนี้นะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตบ้างดีกว่าเคยเล่นคอนเสิร์ตบ้างหรือยังฮะถังเบียร์ครับไปต่างจังหวัดบ้างหรือยัง
ไม่ได้เริ่มออกต่างจังหวัดนะครับก็มีมินิคอนที่กรุงเทพครับผมก็มีมินิคอนไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็กำลัง
อืม ครับ
ใช่
จะจัดครั้งที่2วันที่15นี้ครับ
ที่ไหนฮะที่กรุงเทพเหรอครับ
ที่ซัน
ที่สน็อปครับผมรัช
รัชดาซอย
อืม
ดาซอย4ครับ
4ครับ
อ๋อครับผมพูดถึงแฟนคลับที่ภาคใต้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันส่งข้อความมาเยอะมากเลยมีแฟนคลับถามข้อความมาว่าจะมีโอกาสเหล่า AF10 เนี่ยนะครับมาเปิดคอนเสิร์ตที่ภาคใต้หาดใหญ่บ้างหรือเปล่า อืม
ต้องรอติดตามครับผมเพราะยังไงพวกเราต้องไปทุกจังหวัดอยู่แล้วครับผมมีโอกาสได้เจอพวกเราแน่นอนครับ
อืมอาจ จะแบบว่ามาโปรโมทเพลงที่แต่ละภาคแต่ละภาคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะเอาตอนนี้ก็ต้องติดตามแล้วกันพูดถึงการติดตามของน้องถังเบียร์เนี่ยนะฮะทุกคนสามารถจะอัปเดตผลงานหรือว่าติดตาม Instagram Facebook อะไรยังไงบ้างครับ
ผมจริงๆสามารถติดตาม
อืม
ทาง Instagram Twitter แล้วก็ Official Fanpage นะครับผมสามารถติดตามถังเบียร์ได้ที่
ครับ
ID Instagram นะครับผมก็
อืม
TUNGBEERAF10 ครับ ID เดียวกับ Twitter นะครับผมแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Official Fanpage AF10 รักและขอบคุณครับผม
โอเคครับเดี๋ยวถามนิดนึงน้องถังเบียร์อายุเท่าไหร่ครับ ถังเบียร์
ผม ฮัลโหลครับ
ครับถังเบียร์อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ21ครับ
21อ๋อยังเรียนอยู่ใช่ไหมฮะเออเป็นไงบ้างเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยถือว่าโอเคไหมครับ
ครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะอ่ะเดี๋ยวไงน้องน้องถังเบียร์ได้ยินพี่โต้ไหมครับ
ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวอยากให้ ดาวน์โหลดอย่างเงี้ยมีการดาวน์โหลดในโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนบ้างหรือเปล่าดาวน์โหลดได้ยังไงบ้างครับน้องถังเบียร์ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iTunes Studio iTunes Store นะครับผม
อืม
มีทั้งลิงโทนและก็ full song ครับผมแล้วก็มีเสียงรอสายจาก True Move นะครับดอกจัน2222ครับผม
ครับผมมาขอบคุณถังเบียร์ด้วยเลยกันนะครับก็เดี๋ยวไงใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยของถังเบียร์ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 14 ประจำสัปดาห์เป็น New Entry เข้ามาใหม่เลยในSunshine Good Music Top 20 นะครับเดี๋ยวไงให้ถังเบียร์ลองอ้อนแฟนคลับให้ส่ง SMS มาเยอะๆหน่อยสิครับให้โหวตเพลงของถังเบียร์มาเออ
สำหรับแฟนคลับชาวหาดใหญ่นะครับผมก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้ถังเบียร์ด้วยนะครับผมถังเบียร์ก็เป็นคนใต้เหมือนกันครับผมยังไง
อ๋อเหรอเป็นจังหวัดอะไรครับ
คอนครับ
นครเหรอฮะ
เสียงใต้ไม่ค่อยชัดครับผมมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อไปอยู่กรุงเทพนานเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
<laughs> อ่ะฝากต่อครับ
ก็ฝากติดตามผลงานถังเบียร์ครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะขอเพลงโลกมันกลมแล้วก็เพลงเพื่อนๆ
ก็
ทั้ง 12 คนมา